Good morning, everyone, and welcome to a Daily Gospel Truth.
อรุณสวัสดิ์นะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ความจริงของข่าวประเสริฐ
Well, I hope that today you're ready for what God has in store for you.
ก็หวังว่าเช้านี้คุณพร้อมที่จะรับในสิ่งที่พระเจ้าได้ทรงจัดเตรียมไว้ให้แล้ว
The beauty of the Christian life is this.
ความงดงามของการเป็นคริสเตียนก็คือ
Our life is centered around God.
ชีวิตของเรานั้นมีพระเจ้าที่เป็นศูนย์กลาง
There's so many people around us that live self-centered lives.
มีผู้คนมากมายที่ดำเนินชีวิตอยู่รอบตัวเราเนี่ยเขาดำเนินชีวิตโดยเอาตัวเองเป็นศูนย์กลาง
Everything is based on them.
ทุกสิ่งทุกอย่างก็ขึ้นอยู่กับตัวเขา
They depend on themselves.
เขาก็จำเป็นจะต้องพึ่งตัวเอง
But we live a different life.
แต่อย่าลืมว่าเราเองเนี่ยมีการดำเนินชีวิตที่แตกต่างจาก เขา
Our life is centered around God and what He has in store for us.
เพราะว่าชีวิตของเราเองมีพระเจ้าและก็สิ่งที่พระองค์ทรงจัดเตรียมไว้ให้กับเราเป็นศูนย์กลาง
This is the reason why I believe it's important we start the day with the Word of God.
และนี่คือเหตุผลที่ผมเชื่อว่าเป็นเรื่องที่จำเป็นและสำคัญมากๆที่เราจะต้องเริ่มต้นวันใหม่ด้วยถ้อยคำของ พระเจ้า
Because if you hear the Word of God and the voice of God through His Word,
และถ้าคุณเองเนี่ยได้ยินถ้อยคำของพระเจ้าได้ยินเสียงของพระองค์ผ่านทางถ้อยคำของพระองค์นี้
then it'll prepare you to resist all the wrong voices you will hear throughout the day.
ก็จะเป็นการเตรียมตัวคุณให้พร้อมที่จะรับมือกับเสียงต่างๆที่คุณจะได้ยินไปตลอดทั้งวันเลย
So thank you for joining us.
ก็ขอบคุณมากนะครับที่มาศึกษาถ้อยคำของพระเจ้ากับ เรา
And we'll go right to the scripture for today.
เดี๋ยวเราจะไปดูในข้อพระคัมภีร์ประจำวันนี้ด้วยกันเลย
In Genesis 26, 2-3.
ในปฐมกาลบทที่ 26 ข้อ 2 ถึงข้อ 3
Then the Lord appeared to him and said, Do not go down to Egypt, live in the land of which I shall tell you.
พระเจ้าทรงปรากฏแก่ท่านและตรัสว่าอย่าไปอียิปต์เลยอาศัยในแผ่นดินซึ่งเราจะบอกให้เจ้าเถิด
Dwell in this land, I will be with you and bless you. For to you and your descendants I give all these lands, and I'll perform the oath which I swore to Abraham your father.
อาศัยอยู่ในดินแดนนี้แล้วเราจะอยู่กับเจ้าและอวยพรเจ้าเพราะว่าเราจะให้ดินแดนเหล่านี้ทั้งหมดแก่เจ้าและแก่เชื้อสายของเจ้าเราจะทำให้คำสาบานซึ่งเราได้ปฏิญาณไว้กับอับราฮัมบิดาของเจ้านั้นสำเร็จ
Now there was a famine in the land.
ในช่วงเวลานี้เนี่ยมีการกันดารอาหารที่เกิดขึ้น
So here we see the conversation between the Lord and Isaac.
จากในข้อพระคัมภีร์ตรงนี้เนี่ยเราได้เห็นคำสนทนาของพระเจ้าหรือว่าทูตสวรรค์ของพระองค์กับอิสอัค
The context here is that there was a famine in the land of Israel.
เนื้อเรื่องของตรงนี้ก็คือมันมีการกันดารอาหารเนี่ยได้เกิดขึ้นในอิสราเอล
And for us, naturally speaking, if that happens, The immediate thing to do is to leave the land and go somewhere else.
คือสำหรับเรามันก็คงเป็นการตอบสนองแบบเกิดขึ้นโดยธรรมชาติของเราว่าอ๋อถ้าที่ตรงนี้เนี่ยมันมีการกันดารอาหารเกิดขึ้นเราก็ควรจะย้ายไปที่อื่น
So I believe that Isaac was tempted to leave the land of Israel, the promised land, and go down to Egypt.
ผมเชื่อว่าอิสอัคเองก็เหมือนโดนทดลองใจว่าให้ออกจากอิสราเอลซึ่งเป็นดินแดนแห่งพันธสัญญาแล้วก็ลงไปที่อียิปต์
But God appears to him and speaks to him
แต่พระเจ้านั้นทรงปรากฏกับเขาแล้วก็บอกกับเขาว่า
and says, do not go down to Egypt.
อย่าไปอียิปต์เลย
Stay right here.
ให้อาศัยในแผ่นดินซึ่งเราบอกให้เจ้าเถิด
Dwell in this land, and I will be with you and I will bless you.
อาศัยอยู่ในดินแดนนี้แล้วเราจะอยู่กับเจ้าและอวยพรเจ้า
There is a great lesson for us in this.
ตรงนี้ก็ถือว่าเป็นบทเรียนที่ดีอย่างยิ่งใหญ่สำหรับเราด้วย
One of the keys to walking in the fullness of God's plan and purpose for our lives
กุญแจอย่างหนึ่งที่จะช่วยให้เราสามารถดำเนินชีวิตในแผนการและจุดประสงค์ของพระเจ้าได้อย่างเต็มที่
is to be where God wants us to be.
คือเราจะต้องอยู่ในที่ที่พระเจ้าบอกให้เราอยู่
Think about this, right?
ลองคิดดูนะครับ
There's so many places in this big, wide world.
จริงๆแล้วมันก็มีหลายสถานที่มากมายในโลกที่กว้างใหญ่ไพศาลของเรา
Every place has its good side and bad side.
ในทุกที่แหละมันก็จะมีด้านที่ดีและด้านที่ไม่ดี
There are many great places in the world that we can put ourselves in and live our lives.
มีสถานที่ที่ดูเหมือนดีๆมากมายที่เราสามารถจะย้ายไปแล้วก็ใช้ชีวิตของเราอยู่ที่นั่น
Even in our own country,
แม้แต่ในประเทศของเราเอง
there are so many provinces we can live in, so many cities we can live in.
ก็มีหลายจังหวัดมีหลายเมืองที่เราสามารถจะไปอยู่ที่นั่นได้
But the question is this,
แต่คำถามที่สำคัญก็คือ
is where does God want us to stay?
แล้วพระเจ้าอยากให้เราอยู่ที่ไหน
Geographical location does matter.
คือในเรื่องของสถานที่ต่างๆทำเลอะไรต่างๆเหล่านี้ก็เป็นเรื่องที่สำคัญ
And there are places God wants us to be in certain seasons of our lives.
แล้วก็มีบางสถานที่ที่พระเจ้าอยากจะให้เราอยู่ในบางช่วงฤดูกาลของชีวิตเรา
And the truth is this:
และความเป็นจริงก็คือ
wherever God positions us,
ไม่ว่าที่ไหนที่พระเจ้าอยากจะให้เราอยู่
that's where the blessing is for us.
ให้เชื่อเลยว่าที่แห่งนั้นเนี่ยมีพระพรของพระเจ้าที่ทรงจัดเตรียมให้เรา
So I want you to understand
ผมอยากจะให้คุณเข้าใจ
that there are God-ordained places for us in this life.
ว่ามีที่ทางต่างๆที่พระเจ้าได้ทรงกำหนดไว้ให้กับเรา สำหรับการดำเนินชีวิตนี้
And many Christians don't realize this.
แต่คริสเตียนหลายๆคนเนี่ยอาจจะไม่ได้ตระหนักถึงความจริงนี้สักเท่าไหร่
They just look at natural things to make decisions as to where they're going to put their lives in.
เพราะว่าโดยส่วนมากแล้วเนี่ยเขาก็จะตัดสินใจดูจากสิ่งที่มันอยู่ในฝ่ายธรรมชาติว่าอ๋อเขาควรจะไปอยู่ตรงนั้นไปอยู่ตรงนี้
There are some people who run from problems to problems to problems,
ก็มีหลายๆคนที่วิ่งหนีปัญหาอยู่ตลอด เวลา
and they never grow.
และมันก็เลยทำให้ชีวิตของเขาเนี่ยไม่ได้เติบโตอย่างที่ควรจะ เป็น
And they never give chance for the Holy Spirit to mature them, to strengthen them in faith.
เท่ากับเขาไม่ได้ให้โอกาสกับพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่จะช่วยให้เขาสามารถเติบโตหรือว่าทำให้ความเชื่อของเขานั้นมีพลังที่เข้มแข็งขึ้น
Just because you're going through a rough time right now does not mean you have to pull yourself out of that place.
ไม่ได้หมายความว่าตอนนี้ชีวิตของคุณกำลังประสบกับปัญหาหรือว่าความยากลำบากใดๆแล้วคุณจะให้เหมือนกับเอาตัวเองเนี่ยออกจากที่แห่งนั้นย้ายที่ไปอยู่ที่อื่น
And it can be the same for marriage also,
ก็เหมือนกันกับชีวิตคู่
right? Just because you're going through some rough patches in your marriage right now,
ก็ไม่ได้หมายความว่าตอนนี้ชีวิตคู่ของคุณเนี่ยอาจจะกำลังประสบกับความยากลำบากในบางอย่าง
does not mean you have to pull yourself out of that marriage and find someone else.
แล้วคุณก็คิดว่าคุณจะต้องเลิกกันแล้วจะต้องไปหาคนอื่นที่คิดว่าดีกว่านี้
We have to use the wisdom of God
เราจำเป็นต้องใช้สติปัญญาของพระเจ้า
to be where God wants us to be.
เพื่อเราจะสามารถอยู่ในที่ที่พระเจ้าต้องการให้เราอยู่ต่อไป
And this is a big subject.
แล้วตรงนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่มีความสำคัญมาก
This is the reason in our Bible school we teach about the leading of the Holy Spirit.
แล้วในโรงเรียนพระคัมภีร์เอมมาอุสของเราเองเนี่ยเราก็ได้สอนเกี่ยวกับเรื่องการนำของพระวิญญาณบริสุทธิ์
So that we can be where God wants us to be.
เพื่อที่จะช่วยให้เราสามารถอยู่ในจุดที่พระเจ้าต้องการให้เราอยู่ได้
And the truth is this:
และความเป็นจริงก็คือ
problems does not determine whether we pull out or don't pull out.
ปัญหาเนี่ยมันไม่ควรจะมาเป็นตัวกำหนดว่าเราควรจะอยู่ตรงนี้ต่อไปหรือเราควรจะเอาตัวเองออกแล้วก็ไปอยู่ที่อื่น
We have to look at many other important things.
เราจำเป็นที่จะต้องคิดถึงเรื่องสำคัญอื่นๆด้วย
Is it a place where I can grow?
ว่าอ๋อที่ตรงนั้นมันเป็นที่ที่ฉันจะเติบโตขึ้นได้ไหม
Is it a place where I can practice my faith?
หรือว่าเป็นที่ที่ฉันจะมีโอกาสได้ฝึกฝนใช้ความเชื่อของฉัน
Is it a place where I can be stretched to walk in my full potential?
หรือเป็นที่ที่ฉันเองจะได้มีโอกาสถูกยืดขยายให้ฉันได้ใช้ศักยภาพของตัวเองเพิ่มมากขึ้น
These questions are very, very important.
คำถามเหล่านี้ก็เป็นเรื่องที่สำคัญมาก
Notice that God did not allow Isaac to just run away from the crisis.
ให้เราดูจากในข้อนี้เราจะเห็นว่าพระเจ้าเนี่ยไม่ได้อนุญาตให้อิสอัคหนีปัญหาหรือว่า หนีจากวิกฤตที่กำลังเกิดขึ้น
God is saying, you stay right here and I'll work in your life and I'll bless you.
พระเจ้าบอกว่าอ่ะให้เจ้าอยู่ตรงนี้ต่อไปนะแล้วเราเองเนี่ยจะทำงานภายในเจ้าทำงานกับเจ้าแล้วเราจะอวยพรเจ้า
Now, Isaac has a choice right here.
ตรงนี้เนี่ยอิสอัคเองก็มีทางเลือก
Obviously, you look at the situation. I mean, there's famine.
คือถ้าเรามองดูสถานการณ์รอบตัวเราก็เห็นแหละว่ามันมีการกันดารเกิดขึ้นน่ะ
All the crops are destroyed. People are hungry. People don't have enough.
คือพืชผลต่างๆก็โดนทำลายผู้คนก็หิวโหยผู้คนมีไม่พอ
And Egypt seems to be doing well.
แล้วดูว่าตอนนี้อียิปต์เนี่ยมันกำลังเจริญรุ่งเรืองมาก
And it sounds logical to leave and go to Egypt.
มันก็ฟังดูเป็นเหตุผลที่ดีไงที่เราจะย้ายจากอิสราเอลไปอยู่ที่อียิปต์
But we have to understand that sometimes, not sometimes, <laughs> most of the time, God's instructions does not sound logical to the human mind.
แต่เราจำเป็นจะต้องเข้าใจตรงนี้ด้วยว่าบางครั้งเนี่ยสิ่งที่พระเจ้าบอกให้เราทำมันอาจจะฟังดูเนี่ยไม่ได้สมเหตุสมผลเหมือนความคิดของเราหรือว่าคนทั่วๆไป
So what I'm saying here is this.
ความหมายที่ผมพูดตรงนี้ก็คือ
Don't allow natural circumstances to help you decide where you're going to be.
คุณอย่าปล่อยให้สถานการณ์ฝ่ายธรรมชาติที่อยู่รอบตัวเนี่ยมาเป็นตัวส่งเสริมหรือมาเป็นตัวกำหนดการตัดสินใจของคุณว่าคุณควรจะอยู่ที่ไหน
Always pray.
แต่คุณจะต้องอธิษฐาน
Follow the word of God.
แล้วก็ทำตามถ้อยคำของพระเจ้า
All right? And always, always give chance for God to confirm in your heart.
แล้วคุณจะต้องให้โอกาสยอมรับถึงการยืนยันของพระเจ้าที่ทำงานในใจของคุณเสมอ
And sometimes talk to people who walk with God and are mature in the things of God.
ก็เป็นสิ่งที่ดีในบางครั้งที่เราเองจะปรึกษาผู้นำทางฝ่ายวิญญาณของเราหรือว่าเพื่อนๆของเราคนที่เขาดำเนินชีวิตตามแนวทางของพระเจ้า
There is a God-ordained place for us to see His blessings in our lives.
อย่าลืมว่าพระเจ้าได้ทรงกำหนดที่ทางไว้ให้กับเราแล้วเพราะว่าที่แห่งนั้นเนี่ยพระเจ้ารู้ว่าพระเจ้าได้ทรงจัดเตรียมพระพรไว้ให้กับเรา ด้วย
What we have to realize is that God does not bless everything, every work randomly.
ก็อย่างหนึ่งที่เราจำเป็นจะต้องเข้าใจเกี่ยวกับพระเจ้าก็คือพระเจ้าเนี่ยไม่จำเป็นจะต้องไปอวยพรทุกสิ่งทุกอย่างไปเรื่อยหรือว่าอวยพรสิ่งที่เราอยากจะทำเอง
Right? God's blessing comes on the things that is in line with His will, His plan, and His purpose.
เพราะพระพรของพระเจ้าที่พระเจ้าได้ทรงให้กับเรานั้นพระองค์ได้ทรงจัดเตรียมไว้ให้กับเราในแผนการในจุดประสงค์ของพระองค์หรือในสิ่งที่พระองค์ทรงนำเรา
And based on what I've seen in the body of Christ,
แล้วจากสิ่งที่ผมได้เห็นเกิดขึ้นในพระกายของพระคริสต์นั้น
many Christians are not in the right place.
คริสเตียนมากมายเองตอนนี้ชีวิตของเขาไม่ได้อยู่ในที่ทางที่พระเจ้าต้องการให้เขาอยู่
They are not where God wants them to be in their life.
เขาเองไม่ได้อยู่ในจุดที่พระเจ้าต้องการจะให้เขาอยู่ในการดำเนินชีวิตของ เขา
And that's one of the reasons why they don't see the fullness of the blessing manifest.
ก็เลยเป็นอีกเหตุผลหนึ่งว่าทำไมชีวิตของเขาจึงไม่ได้เห็นพระพรของพระเจ้า ปรากฏสำแดงออกมาอย่างเต็ม ที่
Now, the blessing already belongs to them in Christ.
คือจริงๆเนี่ยพระพรเป็นสิทธิ์ของเขาอยู่แล้วล่ะในพระคริสต์
But it's not manifesting.
แต่ว่าพระพรเหล่านั้นเนี่ยไม่ได้ปรากฏออกมาสู่ภายนอก
And one of the keys to seeing manifestations is to be where God wants us to be.
แล้วกุญแจอย่างหนึ่งที่จะช่วยให้เราได้เห็นสิ่งต่างๆที่อยู่ในวิญญาณของเราเนี่ยปรากฏสำแดงออกมาก็คือการที่เราจะต้องอยู่ในที่ที่พระเจ้าให้เราอยู่
So remember this, from this story, what we learn is
แล้วอย่าลืมนะคะว่าจากเรื่องราวตรงนี้ที่สิ่งที่เราได้เรียนรู้กันก็คือ
challenges and crises don't determine where we live, where we stay.
คุณอย่าให้ความน่าท้าทายหรือปัญหาเนี่ยมาเป็นตัวกำหนดว่าตอนนี้คุณควรจะอยู่ที่ไหน
But we always allow God to lead us, confirm in our hearts where we should be.
แต่เราเองควรจะยอมให้พระเจ้าเนี่ยทำงานในจิตใจของเราแล้วก็นำเราด้วยถ้อยคำของพระองค์ว่าเราควรจะอยู่ที่ไหน
And I cannot answer that question for you.
แล้วผมเองก็ไม่สามารถที่จะตอบคำถามนี้แทนคุณได้
Right?
นะ
It's something you have to do. You have to walk with God. You have to stay in the Word of God and allow the Holy Spirit to lead you and guide you.
ตรงนี้เป็นสิ่งที่คุณจะต้องทำเองก็คือคุณจะต้องดำเนินชีวิตกับพระเจ้าคุณจะต้องศึกษาถ้อยคำคุณจะต้องใคร่ครวญถ้อยคำแล้วก็ให้พระวิญญาณบริสุทธิ์เนี่ยเป็นผู้ที่นำคุณ
And so the key is spiritual maturity, really.
กุญแจก็คือคุณเองจะต้องเติบโตมากขึ้นกับชีวิตทางฝ่าย วิญญาณ
Because when we truly walk with God,
เพราะเมื่อเราเองดำเนินชีวิตกับพระเจ้าอย่างแท้จริง
we will know where God wants us to be.
เราจะรู้เองแหละว่าพระเจ้าอยากให้เราอยู่ที่ไหน
And will not be knocked around by circumstances and opinions and feelings and things like that.
และเราก็จะไม่ปล่อยให้ปัญหาหรือสถานการณ์หรือความรู้สึกหรือความคิดเห็นใดๆเนี่ยมาทำให้เราจะต้องแบบหันเหไปทางนั้นทีไปทางนี้ ที
All right, so this is my prayer for you,
และนี่ก็คือคำอธิษฐานของผมที่มีต่อคุณ
that this year you will be positioned in the right place.
ว่าปีนี้คุณจะเห็นชีวิตของคุณอยู่ในจุดที่เหมาะสมที่ถูกต้องตามที่พระเจ้ากำหนดไว้
Because that's how your life will progress in the plan of God.
เพราะว่าในที่ตรงนั้นมันจะทำให้ชีวิตของคุณเจริญรุ่งเรืองแล้วก็ก้าวหน้าไปตามแผนการของพระเจ้า
Let's pray.
ให้เราอธิษฐานนะครับ
Father, we thank you
พระบิดาเราขอบคุณพระองค์
for your plan, for your purpose.
สำหรับแผนการและจุดประสงค์ของพระองค์
Help us by your Holy Spirit
ขอพระองค์ช่วยเราโดยพระวิญญาณบริสุทธิ์
to know where to place ourselves in.
ที่เราจะรู้ว่าเราเองควรจะอยู่ที่ไหน
We thank you
เราขอบคุณพระองค์
that you have ordained a place for us to be fruitful, to be blessed.
ที่พระองค์ได้ทรงกำหนดที่ทางไว้ให้กับเราแล้วเพื่อเราเองจะได้เกิดผลอย่างมากมายแล้วก็ได้เห็นพระพรของพระองค์เกิด ขึ้น
And this is our prayer,
และนี่คือคำอธิษฐาน ของเรา
that you will help us to be in that place.
ที่พระองค์เองจะได้ช่วยให้เราอยู่ในที่แห่งนั้น
In Jesus' name,
ในพระนามพระเยซูเอเมน
amen. Well, have a blessed day. We'll see you again.
ขอให้วันนี้เต็มล้นไปด้วยพระพรนะครับแล้วพรุ่งนี้กลับมาพบกันใหม่